สวัสดีครับ คลิปนี้เลาะเลยลุยเลยจะพามาเลาะชมดอกบัวดินนะครับ ที่บ้านของผมเองนะครับ ตอนนี้ฝนมาก็เริ่มมีดอกสวยๆออกมาให้เราได้รับชมแล้วครับ นี่ครับคือดอกบัวดินนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับ บัวดินจะสวยงามมากนะครับ ที่บ้านผมปลูกไว้เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ดอกก็เริ่มออกมาให้เราได้ชม อันนี้เป็นสีชมพูนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ ดอกที่บานแล้ว อันนี้ดอกตุมๆนี่ยังไม่บานนะครับเนี่ยพรุ่งนี้จะบานนะครับ ส่วนนี้ก็บานวันนี้นะครับเนี่ยอยู่ในวงล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ผมนำล้อรถเก่านะครับ แล้วมากลับด้านทำเองนะครับล้อรถเนี่ยครับ นี่เห็นไหมนะครับ สวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นสีเหลืองสีชมพูปนกันนะครับ อยู่ระหว่างต้นอินทผลัมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองขมิ้นกับสีขาวนะครับ แต่ว่าดอกยังไม่ทันออกมานะครับ อยู่ที่นี่ก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็คือบัวดินนะครับ อยู่กระถางเนี่ยนะครับ ที่เป็นเส้นๆเหมือนใบกระเทียมเนี่ยนะครับ นี่ครับ บัวดินนะครับ ซึ่งผมเองก็ปลูกไว้เยอะนะครับ บัวดินนี่ดูแลไม่ยากนะครับ เวลาเราปลูกเราก็ปลูกลงดินไว้นะครับ มันก็จะเป็นหัวเหมือนกันกับกระเทียมหรือว่าหัวหอมอย่างนี้แหละครับ พอช่วงหน้าฝนมามันก็จะเกิดขึ้นมานะครับ จะเกิดดอกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ พอช่วงหน้าแล้งมันก็จะลงหัวเหมือนกับหอมเหมือนกระเทียมนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าเรารดน้ำต้นมันก็จะมีดอกแล้วก็มีใบเขียวๆแบบนี้ให้เราได้ชมเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราขยันรดน้ำนะครับ ไปดูมุมนั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นบัวดินนะครับ นี่ครับ บัวดินผมปลูกใส่กระถางไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสีชมพูแต่ว่าจะดอกใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยสีชมพูที่เป็นดอกเล็กลงมานะครับเนี่ยในลักษณะอย่างนั้นนะครับนี่นะครับ ในวงล้อนี่นะครับ วงล้อถาดนี้นะครับ ถ้าเป็นดอกพร้อมกันนี่จะสวยมากนะครับ เพราะว่ารอบนอกเนี่ยผมจะใส่สีเหลืองขมิ้นนะครับ แต่ว่าต้นบอนสีมันจะเป็นต้นที่ว่าผมหว่านด้วยเมล็ดนะครับ มันต้องใช้เวลาหน่อยที่จะเป็นดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้เมล็ดนะครับ หว่านไว้เนี่ยนะครับกำลังเพิ่งเกิดนะครับเนี่ยเกิดจากเมล็ดนะครับเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมหว่านไว้นะครับ ก็เลยยังไม่เป็นดอกนะครับ บริเวณรอบนอกนี่จะเป็นสีเหลืองขมิ้น ส่วนตรงด้านเนี่ยครับ วงในเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะครับ นี่ครับ สีชมพูที่มีดอกใหญ่แบบเนี้ยนะครับ นี่ครับ ที่เป็นดอกแบบเนี้ยนะครับ นะครับ จะทำเป็น 3 ชั้นนะครับ ส่วนชั้นกลางสุดนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูเนี่ยครับ แบบนี้จะเป็นสีชมพูสวยมากนะครับ คือจริงๆแล้วสีชมพูแต่ละสีเนี่ยมันมีชื่อนะครับ มีชื่อของเขาอยู่ แต่ว่าผมจำไม่ได้นะครับ ว่าชื่อของเขาเนี่ยชื่ออะไรบ้างนะครับ แต่ละสีนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็กำลังบานนะครับ เห็นไหมครับนี่ สีชมพูอยู่กับสีชมพูสดนะครับ ดอกเล็กอยู่กับสีชมพูอ่อนดอกใหญ่นะครับ ส่วนตรงนั้นผมกะว่าผมจะปลูกบอนสีใส่นะครับ ก็คือเพิ่งรื้อดอกกระเจียวกับบัวดินออกนะครับ แต่ว่าจะปลูกเป็นบอนสีนะครับ เอาบอนสีมาใส่ก็จะได้สวยๆ บริเวณนี้ก็จะจัดสวนบริเวณนี้นะครับ ด้วยบัวดินแล้วก็บอนสีแล้วก็ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อยู่ด้วยกันนี่ครับ อันนี้ผมจะพามาดูบริเวณด้านหน้านะครับ ทางนั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองขมิ้นครับ นี่ครับ สีเหลืองขมิ้นแล้วก็สีชมพูนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ สีเหลืองขมิ้นนะครับ ท่านผู้ชม สีเหลืองขมิ้นนี่จะเป็นบัวดินที่สามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดได้นะครับ ส่วนสีอื่นไม่มีเมล็ดนะครับ ไม่มีเมล็ด แต่สีเหลืองขมิ้นเนี่ยจะมีเมล็ดเนี่ย เห็นไหมครับ พอแก่ตัวมาเราสามารถเอาไปหว่าน ซึ่งผมเองก็หว่านไว้ตามสวนตามหลังบ้านเนี่ยเยอะมากนะครับ ในวงล้อนี้นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ย วงล้อที่เห็นดำๆกลมๆอยู่เนี่ย ผมก็จะปลูกตรงกลางก็จะเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง เห็นไหมครับ นี่ครับ กำลังแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยนะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวหวานนะครับ ทุกวงล้อเลยเนี่ย อย่างดูอันนี้นะครับ นี่ ให้ดูเลยนะครับ นี่ดอกกระเจียวหวานนะครับ กำลังจะออกดอกครับ นี่ อันนี้ก็กำลังแทงหน่อขึ้นมา เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง แล้วก็ผมก็เอาบัวดินมาปลูกใส่ด้วยนะครับ ก็คือสีเหลืองขมิ้น แล้วก็สีชมพูนะครับ นะครับ สีชมพูนะครับ นะครับ สีชมพูหวานหวานเนี่ยครับ นะครับ ใส่ในล้อรถด้วย เห็นไหมครับ นี่บริเวณนั้นก็มีเหมือนกันนะครับ กำลังเกิดนะครับ ฝนมา ส่วนวงท่อนี้นะครับ นี่ ผมก็ปลูกสีเหลืองขมิ้นนะครับ นี่เอาเมล็ดมาหว่านไว้เยอะนะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้ผมปลูกเป็นพริกนะครับ คราวนี้ต้นพริกตาย ผมก็เลยเอาเนี่ยนะครับ ดอกไม้เนี่ยมาใส่นะครับ เป็นดอกบัวดินครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบัวดินสีขาว เห็นไหมครับ อันนี้นี่ ผมเอาดินมาใส่เพิ่มนะครับ เพราะว่า ทีแรกผมใส่วงเดียว ใส่วงเดียวแล้วคราวนี้ ดินมันน้อยไป ครับ ดินมันน้อยไป เวลาเรารดน้ำมันแห้งเร็ว ผมก็เลยเอาวงล้อมาซ้อนอีกหนึ่งวงนะครับ แล้วก็เอาดินมาเพิ่มเห็นไหมครับ พอเอาดินมาเพิ่ม ใบก็ถูกกลบไว้ด้านล่างนะครับทีนี้ยอดเห็นไหมครับกำลังแทงมานะครับ ที่แทงมานี่เป็นดอกทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เนี่ยเป็นดอกทั้งนั้นนะครับกำลังแทงขึ้นมาเป็นสีเหลืองขมิ้นนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันพยายามแทงดินขึ้นมาเพราะผมเอาดินทับ ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จริงมันก็จะมีใบแบบนี้แหละเยอะๆแบบนี้แหละแต่ว่าผมเอาดิน ทับถมไว้นะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับในวงล้อทุกวงนี่ก็จะมีดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเห็นไหมครับเนี่ยกำลังแทงขึ้นมานะครับเนี่ยกำลังแทงขึ้นมาเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง นี่ครับนี่ก็ดอกกระเจียว นะครับอันนี้บัวดินเห็นไหมครับนี่ กำลังแทงยอดขึ้นมาครับ นี่ครับนี่ก็ดอกบัวดินนะครับกำลังแทงดอกขึ้นมานะครับ อันนี้กระเจียวครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าผมเอาวงล้อมาเพิ่มนะครับเอาดินทับอีก มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับที่จริงตรงนี้กอใหญ่เห็นไหมมันพยายามจะ แทงดินให้โผล่ขึ้นมานะครับ มันหาอากาศหายใจอะครับแล้วก็จะออกดอกครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้บัวดินนะครับอันนี้นู่นเดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้น นะครับตรงล้อนั่นก็บัวดินนะครับนี่มาดูทางนี้นะครับอันนี้ก็บัวดินเหมือนกันนะครับนี่ ทุกวงล้อทุกกระถางนี่ก็จะมีบัวดินบัวดินนี่ก็จะเป็นดอกไม้ที่ผมชอบ นี่ครับ อีกชนิดหนึ่งเห็นไหมครับนอกจากบอนสีก็บัวดินนี่แหละครับสวยงามมาก นะครับเราไม่ต้องดูแลยากนะครับ อันนี้ก็มีสีเหลืองตรงกลางนี่ก็เป็นสีชมพูนะครับบริเวณด้านข้างสองนี่ก็จะเป็นสีเหลืองขมิ้น อันนี้ก็เป็นสีเหลืองขมิ้นตรงข้างล่างนี่ปลูกใส่รองเท้าบูทก็จะเป็น สีชมพูกับเหลืองขมิ้นนะครับ นี่ บริเวณนี้ก็จะเป็นเหลืองขมิ้นนะครับทุกกระถางก็จะมีดอกกระเจียวอยู่ด้วยนะครับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง นี่ครับอันนี้แหละคือ บัวดินนะครับที่บ้านผมเองวันนี้พาชมบัวดินดอกไม้สวยๆนะครับพาเลาะ อยู่บริเวณบ้านนี่แหละครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับ